เป็นสามีภรรยาที่ใช้ชีวิตครองคู่กันมาอย่างยาวนานนะคะ กว่า สามสิบเจ็ด ปีเลยสำหรับคู่ของคุณแซม ยุรนันท์และภรรยาสาวค่ะ อย่างคุณมุก มาริษา ล่าสุดนะคะ คุณแซมก็ได้เปิดเผยเรื่องราวข่าวลือสุดแปลกในอดีตค่ะ เมื่อมีคนโทรมาหาภรรยาตัวเองกลางดึกนะคะ แล้วก็บอกว่าคุณแซมสามีของเธอเนี่ยรถคว่ำเสียชีวิตแล้ว ทั้งๆที่ตอนนั้นนะคะ พี่แซมเขาก็นอนอยู่ข้างๆ จนภรรยาตกใจค่ะ ต้องลุกขึ้นไปเปิดไฟ แล้วก็เขย่าให้คุณแซมตื่น เพราะคิดว่าตัวเองเนี่ยนอนอยู่กับผีหรือเปล่านะคะ ซึ่งในครั้งนั้นก็นับว่าเป็นข่าวลือที่เจ้าตัวเนี้ยจดจำได้มาถึงทุกวัน
จะเช้าแล้วล่ะประมาณตีห้าก็มีโทรศัพท์หัวนอนบ้านซึ่งปกติ ยุคนั้นมันก็เริ่มมีโทรศัพท์มือถืออะไรกันหมดแล้วอะโทรศัพท์บ้านมันต้องเป็นเรื่องสำคัญหรือคนที่รู้จักจริงๆถึงแบบโทรศัพท์มาที่บ้านได้มันก็ดังที่หัวนอนแล้วพี่มุกเขาก็
ครับ ครับ
ตื่นรับประมาณตีห้างงงีงงเงียก็แบบเป็นเสียงปลายทาง
ครับ
จำได้ว่าเป็นเจ๊ร้านขายยาที่เราเคยซื้อยากันอยู่เรื่อยๆคือไม่ได้ติดต่อกันมานานมากแล้วก็ถามพี่มุกว่าเออสบายดีไหมครับคุณมุกอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้างพี่มุกเขาก็แบบก็งงเงียๆนะครับแอบมีเคืองๆกันว่าเฮ้ยโทรมาโทรมาขนาดนี้คือถามว่าสบายดีไหมมันมันใช่เรื่องหรือเปล่าเนี่ยก็แบบมีอะไรคะเขาก็บอกนี่ยังไม่รู้เหมือนกับเขาแบบนี่ยังไม่รู้เรื่องแสดงยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ หือ ครับ
เออพี่มุกก็แบบรู้เรื่องอะไรคะเขาก็ร้องไห้ก็แบบก็คุณแซมประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอะไรเงี้ยคือแบบ
อ้อ
เออคุณมุกก็แบบเดี๋ยวก่อนนะคะอะไรนะก็คุณแซมนะคะเนี่ยเขาฟังข่าววิทยุเหมือนกับแบบ
ครับ
แต่ก่อนจะมีข่าวเล่าเช้าครับเหมือนเรื่องเล่าเช้านี้แต่เป็นวิทยุอ่ะ
ครับผม
น้องๆเคยได้ยินบ้างเมื่อตอนเด็กๆอ่ะจะมีแบบ
ครับ
เปิดข่าววิทยุฟังตอนเช้าก็มีคนเอาข่าวมาเล่าเงี้ยว่ามันมีอะไรยังไงบ้างหนึ่งในนั้นก็มีแบบแซม ยุรนันท์ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเสียชีวิตอะไรเงี้ย
อ้อ
เขาก็ตกใจมากก็แบบเดี๋ยวก่อนนะคะอะไรนะเขาเนี่ยคุณแซมเสียชีวิตก็ไม่นี่คะก็นอนอยู่ตรงนี้
เออ
ก็นอนอยู่ข้างนั้นก็บอก
ครับ
ก็เนี่ยข่าวข่าวออกจนแบบพี่มุกต้องแบบเปิดไฟดูให้มั่นใจอีกครั้งว่าแบบเฮ้ยหรือคนที่นอนไม่ใช่วะเออก็ปรากฏว่าเออก็เปิดไฟดูก็แบบอ้าวก็เป็นพี่แซมนอนก็เนี่ยพี่แซมนอนอยู่เนี่ยแต่ไอ้ความเชื่อของคนที่ฟังข่าวทั้งๆที่แบบเหมือนเห็นกับตาเลยนะเนี่ยครับตายแล้วจริงๆอะไรเงี้ยแบบเอาจนพี่มุกต้องเขย่าตัวพี่ให้ตื่นอ่ะ
อืม ครับ ครับ
คือเอ๊ะหรือว่านอนกับผีหรือยังไงคือเรื่องนี้นิทานไม่ใช่นิทานเนี่ยเรื่องจริงเรื่องนี้มันกำลังจะสอนว่าข่าวลือบางเรื่องน่ะแล้วคนก็ลือกันไปปากต่อปากเหมือนกับตัวเองอยู่ในเหตุการณ์เลยอ่ะอืม
ครับ ตอนนั้น คุณภรรยาพี่มุกใช้เวลานานไหมครับในการแบบรวบรวมสติหรือว่านี่คือสถานนี่คือแซมจริงพี่แซมจริงๆนะยังไม่ได้ใช่
คือมันไม่นานหรอกครับมันจะมันก็แค่ช็อกแต่แต่มันอยู่ข้างๆไงครับไม่ได้ไปไหนก็นอนอยู่ข้างกันเนี่ยแล้วก่อนนอนทุกครั้งที่ก็ต้องแบบหอมหน้าผาก
ครับ
good night นะอ้าว good night ต่อให้หลับหรือไม่หลับแล้วก็เราก็จุ๊บแหละ
ครับ ครับ
ก็คือเขาก็รู้สึกมันก็ก่อนนอนก็ก็ก็ลา good night กันนะเนาะเออมันก็แต่ว่าก็ตกใจว่าไอ้ไอ้ปลายสายเนี่ยร้องไห้สะอึกสะอื้นประมาณแบบเหมือนอยู่ข้างศพอยู่คือแบบ
ครับ อืม
คือวิธีของเขาประมาณบอกว่าเนี่ยตายจริงๆ
ครับ
คนปลายสายไม่เชื่อขนาดว่าตายจริงๆแล้วร้องห่มร้องไห้อะจนไอ้คนที่นอนอยู่ข้างๆกันแบบ
ครับ
เออ เอออะไร
<chuckles> แล้วฉันนอนกับใคร
มันยังไง
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมครับ
เออหรือหรือเป็นผีที่มานอนอยู่อะไรแบบ
ครับ
คือความเชื่อของคนฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันสตรองขนาดนั้นอ่ะก็เช็คให้ดีก่อนที่จะที่จะเปิดหน้าต่อไปครับ
ครับ ครับ ครับเช็กก่อนแชร์เพื่อความชัวร์นะครับพี่แซม
ครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ครับพี่แซมครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับครับผมโอเคครับครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ